ำแพงแตก
เอ้า กลายเป็นตัว L ปั่นเครื่องกูปรับปุ่มอะไรของกูวะเนี่ย
ไปเข้าไป
งิ้ว
เงี้ยว
เอาลูกรับบี้ว่ะทุกคนเขาได้ลูกรับบี้ว่ะ
เอ้า ไอปอนกูว่าแล้วโอ้โห โอ้โห
พี่
กูอุตส่าห์คิดว่ามันจะบล็อกแน่ๆเดี๋ยวพี่กินแป๊บอ่ะเอาไปเลยเอาพี่ไปเลย
ไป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 
พี่กะว่าปอนจะบล็อกไม้พี่พี่เลยรีบวิ่งเข้าแม่งเลย สตาดิวตูนเป็นไปได้ยังไงวะ intro ไม่เก่งได้เลย
หนูจะไปตบเขาเองพี่เอาแส้ไปฟาดมันพี่
โอ้ยปวดฉี่อ่ะพี่ปวดฉี่อ่ะโอ้โหไม่ต้องแดกกันแล้วแหละเล่าอ่ะ จุกไงวะเนี่ย
หรือไม่ก็อยู่หนูจะทำแถว
โอ้โหเราเกิด
เกิดงานแต่ง
ตรงข้างพรมแดง
สุสาน
เกิดงานแต่ง
จ้า
ตัวนี้พี่จูไม่เป็นจริงนะเนี่ย
อย่าไปหยองพี่ไม่ใช่หมูหยอง
เออ
มันไม่เปลี่ยนเป็นล้อด้วยนะ
เดี๋ยวก็เปลี่ยน
เอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วก็ได้
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
มันมาแถวนี้บอกนะ
ใช่
พี่ปั่นละ
ไปทาง
อ้อมาแถวนี้ปะเนี่ยมันดูเงียบๆผิดปกติผิดวิสัย
อยู่แถว
วิสัย
บ้านเล็กเหรออยู่แถวบ้านเล็กเปล่าวะใช่เปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะพี่ก็ไม่เห็นอ่ะ
หัวใจขึ้นอ่ะ
อ้าวหัวใจโอ้ โอ้ โอโน โอโน
มาได้เหรอพี่
มันหาพี่อยู่มันหาพี่อยู่พี่ซ่อนอยู่
โอเคเลยพี่
เอ๊หูขึ้นแหละแล้วราชามันหายไปไหน ไม่เห็น
หนูจะไปเดินล่อหามันให้เฮ้ยว่าไง
มา ว่าไงวัยรุ่นราชาเองหายไปไหนวะ
หาได้อยู่อ่ะ หาได้อยู่ หาได้อยู่เฮ้ย
หาราชาเองอะแหละ
โอ้จริงโอ้จริง
อยู่ไหนวะหาไม่เจอเนี่ยราชาเองอะราชาบอกเองอะอยู่ไหนกันอะ
เออทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะทำไมมันหาไม่เจอวะ มันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหน
ทำอะไรน่ะ ทำอะไรน่ะมันหูเราไม่ใช่หูราชาคิดไปเอง
เอาจริงเหรอจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยไม่หลอกเราใช่ไหม
เออจริง ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอก
เออโอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากมากอืมอย่างนี้นี่เอง
หูเราไม่ใช่หูราชาเออ เออ
ค่อยสบายใจหน่อย
คิดไปเองอะคนเราอะไรวะ
ค่อยสบายใจหน่อย
อ๋อ
เอออะไรเคยเห็นเปล่าจุกฟักทอง
หมายถึง รู้ว่าเขาหลอกแต่จูงใจ
ไม่ให้หรอก <laughs> อุ้ยอุ้ยโดนว่ะโดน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 
โอ้ยโดนจัง โดนแล้วโดนแล้วพี่พี่พี่คิวออกก่อนพี่พี่คิวออกก่อนพี่คิวออกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นพี่ในจอพี่พยายามหลีกมานอกจอก่อน
เออเออเดินเดินแบบเดินนี่ก่อนมันน่าจะโฟกัสหนูอยู่พี่
เออเออเออ focus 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 on cowboy focus on cowboy
มันโฟกัสหนูอยู่
Focus on me
focus focus on we
Focus on โฟโฟโฟ focus on me
focus focus on we
ซูกัสซูกัส
สู้ก็ได้ก็ได้สู้กัน มาทางไหนเนี่ย
ซูกัส
มันมาทางไหนอะ
เดินไปหาพี่แล้วเดินไปหาพี่แล้วเดินไปหาพี่แล้วอยู่หนูส่องไฟให้แป๊บนึงเห็นแล้ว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 มันเห็นแล้ว
มันเห็นแล้วเหรอมันเห็นแล้วเหรอ มันกด B แล้วมันกด B แล้ว เงี้ยว
มันกั้นหน้าต่างมันกั้นหน้าต่างมันกั้นหน้าต่างปะน่ะไม่เออกั้นหน้าต่างมันกั้นหน้าต่างพี่
โอเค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 เดี๋ยวพี่จะไปบทเล็กซ์โอเคป่ะ
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
ไปจริงเหรอ
บทเล็กซ์ I'm
ไปเลยเปลี่ยนเป็นรอไหมน่ะเปลี่ยนเป็นรอด้วยพี่มันเปลี่ยนเป็นรอแล้ว
going to บทเล็กซ์
ถาม
แหวนแข่งกันไปล่ะแหวนแข่งกันไปล่ะ
คนกับล้อ
แว้นแข่งกันเปล่าล่ะ
ไปแล้ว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 เออเออเออข้ามเออเอาไงเออเออกูก็ข้ามเลยเออเออเอาไงพี่ข้าม เดินสวนเลยละกันพี่มัน ก่อน
เงี้ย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 อะ
เอ้า
เห็นนะเว้ย เห็นนะ
เอ้า
ฉันเห็นนะฉันจะไปเล่นบทใหญ่
หินมันบังพี่พี่
อะไรนะอะไรบังนะ
หินหินบังพี่หินบัง
หินมันบังโอเค
หินมันบังตา
พี่เก็ตแหละพี่เก็ตแหละสปินแม่งเลยแล้วกันเงี้ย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 ดึงดึงเข็มออกไงว่าอ๋อ เอฟ สี่ เอฟ สี่ เอฟสี่
สี่
เอ็ดมาด้านโอ้บาท
พี่พี่ไปก่อนพี่พี่ไปก่อนพี่ไปก่อน
เรีย
เรียน มันน่ากันหน้าต่างโอ้กระตุกกระตุกกระตุกอ๋อ
โอ้กระตุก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  โอ้ยกระตุกพร้อมกันเลยอะเลน
หนูก็กระตุกพี่
กันหน้าต่างอีกแล้วพี่มันกันหน้าต่างอีกแล้ว
แง่ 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 เอฟ สี่ เอฟ สี่ เอฟ สี่
ไปได้สี่
เอฟ สี่กดสิเออโอ้ยลำใจจริงๆ
เฮ้ยกลางโบสถ์เปิดแล้วพี่
เปิดแล้วเนาะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว เออเข้าไปเลยเออ
เออจิมมี่มาจิมมี่มา
มาแล้วแง่ แง่ แง่
หยาหยอ
แง่
หยองหยอง
มันจะกลายร่างมาปะ
พี่เอาอะไรไหมครับ
กลายร่างฮะ
ไกลล่างไกลแล้วไกลล่างแล้วไกลล่างแล้ว มังไม้ไปทีนึง
เออ
เออพี่ฉันก็แบบ
เออ
เออ
ถอนเข็มเลยเออ
เออถอนอยู่จังสี่มันต้องถอน
จัง
จัง
จังสี่
ซี่มัน
ซีมันต้อง
มันต้องถอน
ถอด
ถอน
ถอนไปไหนนะอยู่นี่ <laughs> อยู่นี่
ช่วยเพื่อนเลยมันดักพี่มันดัก
ฮะ
มันดัก
มันเห็นพี่หรือยังเออ
เอามันอะไรหนูเฉยมันรำคาญหนู
อ้าว
เอา
อยู่นี่เนี่ยดอกบอลรอแล้วเนี่ยเมื่อไหร่เธอจะมาหาเราดอกบอลรอเนี่ยฮะ
ไปไกล ไปไกล
แหละ
เฮ้ยเลนพี่ว่าพี่จะไปแข่งเตะบอลฟีฟ่าว่ะเลนว่าไงวะ
โอ้จริงเหรอพี่ไม่เอาฟีฟ่าหนูอยากไปอินาซุมะมากกว่าพี่
โอลิมปิกเลยเนี่ย เออไปเป็นวัยรุ่นอินาซึมะก็ได้ไปหัดเตะบอล
เออเป็นวัยรุ่นอินาซุมะอ่ะพี่เป็นนักแข่งเตะสายฟ้าบ้าบออะไรสักอย่างเนี่ย
เงี้ยว โอเคโอเคพี่จะเข้า
เออ
พี่จะเข้าเงี้ยอ้าว
อ้าว
เอ๊ะแล้วทำไมฉันยืนขาถ่างอย่างนี้ล่ะ
จ้า
เอา โบดอีกแล้วแหละไม่ด่านอื่นแล้วไงวะเนี่ยฮะมีแต่ด่านนี้ด่านเดียวหรือไง บ้าบอคอหมูย่าง
โอ้วาการิมาชิตะ
อ้าวเกิดที่เดิมเลยอะสุสาน
เกิดบนเล็กครับ เกิดที่เดิมคือ
สุสาน
เกิดที่เดิมสุสาน
เขาเดินมาทางไหนรัน
เดี๋ยวเขาเดินไป เอ่อ กำแพงแตก
เอ้า กลายเป็นตัว L ปั่นเครื่องกูปรับปุ่มอะไรของกู
ไปเขาไปไอ้นี่ครับ
เนี่ย
ไปไปทางสุสาน
ไอราชาเขาก็อยู่สุสานเหมือนกันรัน
มาแล้วพี่มาแล้ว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 
ราชาเข้ามาสุสาน
มันมาแล้วพี่
โอ้โหพี่ไปปรับปุ่มอะไรอ่ะปั่นเครื่องเป็นตัว
ไหนพี่
L อ่ะทุเรศจัด
พี่เอาตัวคิวเป็นตัวอะไรวะพี่
เล่นครับ
เออนั่นดิ โอ้โห
มาแล้วพี่ตามติดหลังมาติดติด
ติดตูดเลยนะ ติดตูดเลยนะ
ติดๆนี่ก็เจอ
เลยมาติดเลย
นี่เจอลูกกระจอก
เดี๋ยวหนู
อุ้ยอบดบุยอบดอุ้ย
ไปปล่อย คุณจอยก่อน คุณจอยปั่นแต้มแป๊บนึง
เขาตามตูดพี่มาอยู่อ่ะเลน
ตามอยู่พี่มันตามไม่หยุดเลยพี่ เงี้ยว
เอาลูกลับบี้ว่ะ ทุกคนเขาได้ลูกลับบี้ว่ะ
เอ้า ไอปอนกูว่าแล้วโอ้โห โอ้โห
พี่
กูอุตส่าห์คิดว่ามันจะบล็อกแน่ๆเดี๋ยวพี่กินแป๊บอ่ะเอาไปเลยเอาพี่ไปเลย
พี่กินเหล้าเปล่าพี่ กินเหล้าเปล่า ไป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 
พี่กะว่าปอนจะบล็อกไม้พี่พี่เลยรีบวิ่งเข้าแม่งเลย
แล้ว
ว้าย
ไว้ไว้
ว้ายช่วยด้วย
ไว้ ไว้เอาไม้ยังวะ
ช่วยด้วยล้มไม้ทีล้มได้ปะล้มไม่ได้อ้า
เอ้ย ไม่ได้อยู่ไม่มา
อย่าเฮล
อย่ามี
อย่าเมเตมันดักหน้าเลนมันดักหน้ามันดักหน้า
เห็นแล้วเห็นแล้วเข้าที่สิรออะไร
ดัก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 
เออพี่ฉันฮิวเสร็จแล้วเอาไงแล้ว
กู ดักกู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  นะ
โอ้โอ้โหโอ้โหตัวบีมาแล้ว
โอ้ดักมันกดบีมาแล้วมันกดบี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 เออเออตีไอ้ปอนทำดีแล้วทำดีแล้วตีไอ้ปอนเลยตีไอ้ปอนเลยเออเออทำดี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 
พอทำดี พอ ไปเข้าบวกกันดีกว่าพี่
เออพาเราไปเข้าโบสถ์เหรอจะขอรับแต่งงานอุ้ยมันมีบอกเล่นมันมีบอกมันมีบอก
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่หนูหนูเห็นแล้วพี่หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
บอก
ดูอยู่เนี่ย
ไม่โดดด้วยนะ
บอก
ดูอยู่เนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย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 เอาฮ่า
ฉันเก็บแม่เหล็กให้นะ
อึบระเบิดระไม่มีตังค์ด้วยไม่มีตังค์ด้วย เงี้ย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 อุ้ยมีแล้วมีแล้วมีแล้วน้ำหอมน้ำหอมน้ำหอม น้ำหอมน้ำหอมน้ำหอม
น้ำมะกอกน้ำมะกอกน้ำมะกอก
ฮุระ ฮุระ
เออ
ฮุระฮุระฮุระ
ทับเรียบรู้อยู่นะ
เงี้ ยเงี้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 ย เขาตามตูดพี่มาแล้วพี่ทิ้งน้ำหอมไว้แถวนั้นด้วยอ่ะ
เห็นแล้วพี่ ไม่เป็นไรหรอกพี่อยู่หนูซื้อน้ำหอมให้ใหม่เอง
จริงเหรอ
พี่ใช้รักบี้ของพี่ไปก่อน
เงี้ยว
เออมีการชงเหล้าเกิดขึ้น
ชงตรงนี้แหละ เดี๋ยวพี่วนกลับไปเอาเอง
งั้นหนูส่งตังค์ให้พี่รันก่อน
เขาดักไหนวะอุ้ยเขาดักหลังเขาดักหลังไอ้ปอนคุมตูดไอ้ปอนจะหนีไปไหนรู้แล้วเอาของมาให้คุมตูดก่อน คุมตูดเอ้ย
ส่งตังค์ให้พี่รันนะ
เงี้ ยโอ้โหเงี้ยเดี๋ยวกลับไปเอาเดี๋ยวกลับไปเอาวางไว้แถวนั้นแหละเดี๋ยวกลับไปเอา มันดักหน้า
เงียนเงียน
เธอดักหน้าฉันเหรอกดแม่งเลยละกันเงี้ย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 
กดอะไรวะพี่อ๋อกดนาฬิกานั่นนั่นอยู่ตรงประตูเลยพี่
ไหนของอะไหนของอะ เก็บไม่ได้แป๊บนึงใช้ <laughs> ยังเก็บไม่ได้ใช้นาฬิกาอยู่ <laughs> เดี๋ยววนกลับไปเอาเดี๋ยววนกลับไปเอา
ใช้นาฬิกาอยู่ จบแล้ว มันจบแล้วอะไร เอ้ยตีปอซะเลย
เออตีปอนถูกทำได้ถูกทำให้ดีตีไอ้ปอนเลยตีมันตีมันลงเออเออสวยทำได้ดีมาก
เออเออ เออเอ อตีล้มแล้วไปหนูเข้าไปยิงปอนก่อนแป๊บนึง
<laughs> แจ็คเธอทำได้ดีแล้วเธอทำได้ถูก
อ้าวโอ้โหตกใจ อุ้ยเกือบขโมยไหมล่ะ
กั้นหน้าต่างนะใครทุบกั้นหน้าต่างทำไมเธอทุบ
ไหนน้ำหอมอ่ะ
น่ะพี่ข้างหน้าเลยมี
กั้นหน้าต่างทำไม
แล้วมันซื้อดอบลินมาวางไว้ด้วย
ดอบลินด้วย ดอบลินด้วยน่ะ
<laughs> ไอเด็กคนดี อ้าว
โดนเพื่อนตัวเองกั้นหน้าต่าง
ไมลี่กับแจ็คสวนกัน
รู้สึกยังไง
เออโดนเพื่อนตัวเองกล้าหน้าต่างรู้สึกยังไงบ้างอะครับ
รู้สึกยังไง
เออ
โอ้ยเอ้าเมื่อกี้น่าจะข้ามโถกดไม่ทัน
เอาน้ำ เดี๋ยวหนูวางน้ำหอมไปตรงหน้าต่างบทใหญ่แล้วกันพี่ไม่ได้มันมีเพื่อนอยู่
เอ้า
ข้ามเลยพี่ข้ามเลยข้ามเลย
ฮุกพี่ทีเดี๋ยวพี่กิน
แป๊บนึงโอ้โหพี่อยู่
แล้วเราจังหวะฮุกพี่ทีนะเดี๋ยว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 พี่พี่มีไม้เขี่ยตูดหมาอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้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 
ฟิว
ไม่มาทางหนูมาทางหนู
เฮ้ยมันมีอยู่ทางเรามันอยู่ทางเรา
พี่วิ่งเลย
เดี๋ยวพี่วนกลับไปพี่วนกลับไป อะไรฮุกเลยเงี้ยว
โอ้โหตอนหายพี่หายตัวอยู่ด้วยนะไม่ใช่อะไรหรอก
เงี้ย วเงี้ยวเออใช่สิฉันวิ่งเข้าหาฮุกแกนี่ แหม มีหมอกมีหมอกเล่นมีหมอกมีหมอกอับราอับเรืออับเรืออับเรือ
โอ้โดนอยู่ดี โอ้ เจ็บจุงเบยอะพี่สาวเออ
อับเรือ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 
เรีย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 
อับเรือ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 
เรียเรีย
พี่ว่าจบตานี้นอกจากจะไปฉี่พี่ก็ต้องไปปรับเมาส์ใหม่เหมือนเดิม เอ้ยปรับปุ่มใหม่
ปรับเมาส์เหรอ
หนูว่าพี่ปรับเป็นปุ่มเดิมแบบทุกอย่างหมดดีกว่าแล้วพี่ค่อยปรับใหม่ดีกว่า
เหมือนเดิม เออเออ ใช่ทุกอย่างยังคงเดิมเอื้อ
เออ
อุ้ยเกือบมันเสียหมอกไปแล้ว แจ็คมันแจ็คมันกลับไปหาเพื่อนมาฮิวกันดีกว่ามามามาฮิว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 ขอบคุณนะ
เขาจะมาอุ้มว่ะ
อยู่เฉย อยู่เฉยๆไอเด็กก็ได้ตีนะอ่าโอเคโอเคเออ
อะไรเนี่ยหมดไฟเล่นไอเดนซื้อข้าวมันไก่หรือราดหน้าดีครับเออผัดซีอิ๊วเลยครับ
ผัดซีอิ๊วแหละอร่อย
เออผัดซีอิ๊วอะไรอร่อยเออ
กะเพราก็ดีนะ ผัดกะเพราก็ดีนะ
พี่พี่ไม่
มันจะเตะไอ้ปอนนี่เนี่ย
ใช้เลยแล้วกัน
ดูแลฉันยังไงเนี่ยฮะ เธอดูแลฉันยังไง
มีคนเต็มอ้าวพี่
อะไร พี่จงใจ
อ๋อพี่ผมตกใจ
พี่จงใจเล่น
ใจตกใจพี่พี่แบบเดินไปหาที่เฉย
ปอนดูตูดพี่เออนั่นแหละดีแล้ว
ๆดูตูดพี่ตูดพี่สวยมาก
เออให้ดูแค่นั้นแหละกูไปแล้ว โอ้พี่ต้องปรับจริงๆนะเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลยอะ
เปลี่ยนไปหมดเปลี่ยนไปหมดเล
อะไรที่ใช้ตัว Q มันกลายเป็น L หมดเลยอะอ้าว
ย
เอ้า
เดี๋ยวพี่มานะรันพี่ต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เปลี่ยนปุ่ม
ได้เลย
<laughs> เดี๋ยวพี่กลับมา
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ